สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วครับในวันหยุดนะครับ ช่วงบ่ายแก่ๆ <laughs> นะเราก็จะมาคุยกันต่อนะครับ อีกสักนิดหนึ่งเรื่องของข้อควรระวังในการตั้งชื่อร้านค้าออนไลน์นะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะฮะไม่ควรตั้งชื่อร้านที่เป็นคำบรรยายนะฮะเช่นร้านแฟชั่นเกาหลีนำเข้าราคาถูก หรือร้านกระเป๋าแบรนด์เนมแท้มือสองสภาพดีนะเป็นต้นนะครับ เพราะว่าชื่อร้านลักษณะนี้ไม่สนับสนุนให้เกิดการจดจำของลูกค้าและก็ไม่เชื่อถือนะครับข้อควรระวังประการที่สองนะฮะไม่ควรใช้คำที่นิยมในช่วงเวลาหนึ่ง เพราะเมื่อเวลาผ่านไปแล้วชื่อนั้นอาจจะล้าสมัยได้ นะฮะข้อควรระวังประการที่สามนะครับงดใช้คำผวนนะเพราะการตีความอาจทำให้เกิดภาพลักษณ์แง่ลบได้ นะประการที่สี่หลีกเลี่ยงคำควบกล้ำที่คนออกเสียงไม่ค่อยได้นะเพราะจะทำให้ยากต่อการจดจำ ประการที่ห้านะฮะหลีกเลี่ยงคำที่มีความหมายแฝงหรือคำที่เกี่ยวกับเพศและศาสนาเอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของข้อควรระวังในการตั้งชื่อ ออนไลน์ ก็มาใช้หลักกับการตั้งชื่อแบรนด์ มาใช้หลักเดียวกันกับการตั้งชื่อของเว็บไซต์นะฮะเพื่อให้คนเข้าถึงแบรนด์ของเรานะครับ วันนี้ก็ขอแบ่งปันนะในเรื่องของว่าทำไมต้องการตลาดออนไลน์นะเราอยู่เรื่องนี้กันอยู่ ในเรื่องของข้อควรระวังในการตั้งชื่อร้านค้าออนไลน์นะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับ ในครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ